ทำไมพี่หนุ่มกรรชัยเงียบไม่เล่นรายการโหนกระแสเลยเกี่ยวกับแตงโม ทำไมครับทำไมทนายเดชาผมตั้งตั้งคำคำถามให้กับทุกคนเลยนะ ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะแต่ตั้งคำถามให้เลย ทำไม ทนายเดชาต้องเอียงไปฝั่งห้าคนบนเรือหรือตำรวจ ทำไมบิ๊กปั๊ดต้องเป็นคนสั่งให้กับรองผบ.คนอื่นว่าอย่ายุ่งเดี๋ยวจะดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง ทำไมแซน ส่วนใหญ่ตาเหลือกเพราะเหตุผลก็คือนักข่าวท่านนี้อยู่ ยืนอยู่ข้างหลังค่อยสกัดค่อยบอกห้ามพูดข้อมูลนี้ห้ามพูดข้อมูลนั้น ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ที่เขาพูดไม่ตรงพูดไม่โอ ผมจะส่งข้อมูลไป ของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปหาตัวจี๊ดของเราก็คือพี่อัจฉริยะ ให้พี่อัจเปิดเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ ที่ผมคุยกับเขาทั้งหมดเนี่ย เกือบชั่วโมงหนึ่ง สองสามครั้ง ตอนแรกเขาไม่ยอมรับเลย ตอนแรกเขาไม่ยอมรับเลยว่าได้โทรหา เขาบอกปฏิเสธ พอผมบอกว่าผมมีหลักฐาน มีการโทรเวลานี้เวลานี้เวลานี้มีการโทร เขาบอกว่าโอ้โทรไอ้วันที่ยี่สี่เนี่ย จำไม่ค่อยได้นะแต่วันที่ห้าโทร ไม่ใช่ครับ ก็คือพอผมจี้ไปจี้มา สุดท้ายก็ยอมรับ ไม่ได้โทร แต่อันนี้ อันนี้ เอาแป๊บหนึ่งนะตอบคำถามเม้นนี้ก่อนนะ ตอบเม้นนี้ก่อนนะเขาเขียนว่าอะไรนะ เอากลับมาจ้าหายไปไหนมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน Japanese sushi อันอันดับแรกเลยนะ อย่าใช้ อวตารเข้ามาคุยเอาเอาตัวจริงเข้ามาคุย You are playing games. If you really have evidence, why take three years? Japanese sushi ไปถามพวกสื่อพ่อของตัวเองก่อน ว่ามา discredit ตัว กู ทำหาอะไร ฮะ แล้วกลับไปถามตำรวจนนทบุรีผู้กำกับนนทบุรีก่อน ที่ตัวผมเคยส่งหลักฐานไปและกลับมาถามผมว่า คนบังแจ็ค อยู่ฝ่ายไหน กูก็งงเลยว่าตำรวจต้องมีฝ่ายด้วยเหรอ มันบอกอ๋อจะถามว่าคือให้ส่งหลักฐานนี้มาอยากจะให้เป็นประโยชน์กับฝั่งไหน ตัว ตัวกูเนี่ย โดนวางงานตั้งแรกแล้ว ตั้งแรกแล้วตอนเวลาเขารู้ว่าตัวแจ็คคุยกับกติกและกติกพูดกับกูอะไรมาบ้าง โดนไปตั้งวันนั้นแล้ว พอแล้วเขาอยากจะ discredit และเอาไอ้ไอ้กุ้งแห้ง ออกมาวิจารณ์ว่ารูปนี้เป็นรูปตัดต่อเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรื่องน้องเนยเนี่ย อ่ะเรื่องน้องเนยอ่ะ เรื่องน้องเนยน้องเนยเนี่ยนู่นสมัยหกเจ็ดปีแล้วนะเจ็ดปีกว่าๆแล้วนะ เจ็ดปีกว่าๆแล้วนะผมเล่าให้ฟังนะ ผมอะ เคยทำ ช่วยน้องเนยตอนไอ้เก่งติดคุกอยู่ช่วยขายมือถือให้เพราะตัวผมหรือเสี่ยโป้หรือใครๆก็ตามมีชื่อเสียง มีกระแสน้องเนย ก็ต้องการเงินเอาไปช่วยไอ้เก่ง แต่จริงๆมีแฟนอยู่แล้ว แต่ไปหาเก่งทำไมไป ให้ความหวังเขาทำไมพอเก่งออกมาก็เลิกกันแต่งงานใหม่อันนั้นเรื่องส่วนตัวเขา แต่แม่น้องเนยเนี่ยขายมือถือ แล้วผมอะช่วย ช่วยเป็นตัวแทนหรือช่วยไปไลฟ์ขายให้ใครที่จะเข้ามาซื้อเนี่ยตัวผมก็ไล่ให้ไปซื้อจากน้องเนยน้องเนยไม่โอนไม่ส่งมือถือและบิดเงินไปเขาหกหมื่นตัวผมต้องการให้น้องเนยต้องเอาเงินคืนเขา แล้ว ตอนนั้นอ่ะ ผมจำไม่ได้นะ มีการ มีการซื้อไข่อะไรสักอย่าง อมรินทร์ทีวีมาสัมภาษณ์ผมผมบอกเขาตรงๆว่า ไอ้สลิปการโอนเงินเป็นสลิปตัดต่อนะไม่ใช่สลิปจริงนะผมแค่อยากจะให้เขากังวลกวายแค่นั้น ผมอะเป็นคนพูดเอง ผมอะเป็นคนพูดเอง แต่เขาเอาเรื่องหกปีเจ็ดปีก่อน มาย้อนมามา เอาเรื่องของไอ้กติกว่าตัวผมคุยกับไอ้กติกมันเป็นแชทตัดต่อที่ผมคุยกับกติกผมใช้ ไอ จี แตงโม ผมคุยกับมดดำผมใช้ ไอ จี แตงโม ผมคุยกับพุดเดิ้ลแอนนา โมอามินาฮิปโปหรือคุยกับใครก็ตามไอโซโซสบตก ไอวัน ผมใช้ไลน์ของแตงโม ไอ จี แตงโมทั้งนั้น มันจะตัดต่อได้ไงไอ้ห่า แล้วเอาเรื่องผ้ามาเข้าอีก ผ้าไม่พอ เรื่องมือถืออีก มือถือไม่พอไม่มีเรื่องไอ้เสือกมีเรื่องไอ้คลิปอีก เขาอะวางงานมาตั้งต้นแล้วแต่ไม่เป็นไรเขาตายตรงที่ iCloud นั่นแหละ เขาตายตรง iCloud นั่นแหละครับ แต่ไลฟ์เนี้ยอาจจะเป็นไลฟ์ เป็นไลฟ์ที่อาจจะผมพูดจาไม่ไม่น่ารักแต่ว่า อีกเดือนหนึ่ง ผมอาจจะไม่ไปพูดจาอะไรที่ไม่น่ารักเกี่ยวกับใคร กดกดหัวใจไปเรื่อยๆสิครับกดหัวใจไปเรื่อยๆสิ กดหัวใจไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องส่งของขวัญกดหัวใจพอครับ ขอบคุณมากที่ส่งของขวัญเนี่ยผมไม่ต้องการแค่อยากให้คนเข้ามาฟัง เรื่องสำคัญสำคัญจะได้เขารู้ ตอนนี้เข้าใจยัง ว่าทำไมตัวกูไม่ได้เปิดตั้งสามปีที่แล้ว เพราะแม่ก็รับตังไปแล้ว แล้วแม่ก็รับเขาเป็นลูกลูกรักไปแล้วไปกอดคอไอแซนไปจบไอแซนไปแล้วมึงจะให้กูไปเปิดหลักฐานให้ใคร เหตุผลของกูเนี่ยไม่เปิดมานานขนาดเนี้ยตอนเนี้ยกูเอาไปให้ทางอาจารย์ปานเทพหมอธวัชชัยเนี่ย เขาเอาไปให้ ดี เอส ไอ เนี่ย เขาใช้เป็นประโยชน์ไม่ดีกว่าละไอ้โง่ ถูกไหม คือข้อมูลที่ผมเปิดไปปลายๆนะเป็นข้อมูลสำคัญนะ อันนี้ให้กันบ้านใครหาตัวคนคนที่โทรหาแตงโมในเวลาสี่ทุ่มนิดๆเจอก็แสดงว่าคนคนนั้นเก่ง แต่เบอร์ที่เขามีเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองจดทะเบียนนะครับทุกคนฟังไว้นะ เขาใช้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งโทรหาแตงโม แล้วสี่ทุ่มนิดๆสี่ทุ่มสิบนาทีเขาโทรหาแตงโมไม่เกินสิบนาทีอ่ะโทษที สี่ทุ่มนิดๆแต่ไม่เกินสิบนาที <coughs> เขาโทรหาแตงโมเพราะเขารับข่าวลือแต่ในคลิปเสียงเขายอมรับหลายเรื่อง ที่เราขาดใจมานาน เขายอมรับหลายเรื่องบางเรื่องผมให้อาจารย์ปานเทพเปิดดีกว่าในรายการเพราะแกเป็นคนที่เล่าละเอียดดีกว่าตัวแจ็ค แกเป็นคนที่เล่าละเอียดดีกว่าแจ็ค แกเป็นคนที่เล่าละเอียดดีกว่าแจ็ค คือผมไม่สนใจอวตารอยู่แล้ว หรือใครจะเข้ามาพิมพ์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 อะไรเนี่ยผมไม่สนใจอยู่แล้ว เขาพิมพ์ไปก็เท่านั้นนะผมอ่านไม่ออก จะพิมพ์ไปเพื่อ ไปปั่นคนอื่นไปไปไม่งั้นจะไปปั่นผมเนี่ยไปเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนไปไอ้โง่ ไปเรียนภาษาอังกฤษมาก่อน ค่อยมาปั่นผมอ่ะใช้ภาษาอังกฤษมาปั่นดีกว่า อย่าไปพิมพ์ภาษาไทย ผมอ่านไม่ออก จะมาพิมพ์ภาษาไทยปั่นเท่าไหร่กูอ่านไม่ออกเสียเวลามึง โอ้โห โอ้จริงๆ ไม่มีคนครูที่โรงเรียนเหรอ ไม่มีคนครูสอนภาษาอังกฤษเหรอฮะ เสียได้เงินพ่อแม่เปล่า ฮะ ตอนนี้กูก็ไม่ได้เป็นครูแล้ว ไม่งั้นจะสอนให้ แต่ถ้าจะให้กูสอนเนี่ย ค่าจ้างกูแพงนะ พวกมึงจ่ายกูไม่ไหวหรอก ถูกไหมครับ เออ อยากจะปั่น ไปเรียน ไปเรียนมาก่อนปะ ไปเรียนภาษาไทยมาก่อน เอ่อ ภาษาอังกฤษมาก่อน ค่อยกลับมาปั่นดีกว่า ดีนะ เออ คืออยากจะบอกว่า อยากจะบอกแค่นี้ว่า สมมติเราอ่ะ อยากจะไป โอ้ย join my team เกือบพันแล้วนี่ ไอ้กุ้งแห้ง ไอ้กุ้งแห้งมันตายไปแล้ว อ๋อ มีคน join team ด้วย โอ้ย น่ารัก <laughs> มีคน join team ด้วย โอ้ น่ารัก <laughs> คือผมบอกเลยนะว่า ผมให้โอกาสนักข่าวอาวุโสคนนี้ ผมให้โอกาสเขาให้ไป ให้ข้อมูลที่เขาให้กับแจ็คไว้กับ ดี เอส ไอ เดี๋ยวผมจะทำเป็นไฟล์คลิปเสียงส่งไปให้ ทางพี่หมอ ว่าเอาไปมอบให้กับพี่ๆ ดี เอส ไอ หน่อย เพราะอยากจะให้เขาเก็บเป็นหลักฐานไว้ เมื่อไหร่ที่เขาพูดอะไรที่ไม่ตรงกับที่เขาคุยกับแจ็คไว้เนี่ย มีปัญหาละ มีปัญหาละ งั้นมีปัญหาละ ถูกไหมครับ อะไรที่จะพูดไว้เนี่ย ต้องขอให้เป็นตรงไปตรงมา อย่าพูดอะไรที่บิดเบือน อย่าพูดอะไรที่ไม่เท่ ไม่ใช่แบบตรงไปตรงมานะ ถูกไหม ก็คือ ผมอ่ะอันนี้เป็นเดือนรอมฎานเป็นเดือนอดศีล เริ่ม จากวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกถึงหนึ่งเดือน ผมอาจจะ พูดจา ไม่ก้าวร้าว ผมอาจจะไม่ใช้คำหยาบ อะไร ที่ทำให้ผิดศีลหนึ่งอันที่สองผมจะอดศีลทั้งเดือน นะผมจะอดศีลทั้งเดือน และผมอาจจะไม่ตอบโต้อะไรและไม่พูดอะไรที่ทำให้ คนอื่น เสียใจ หรือคนอื่น รู้สึกไม่เป็นธรรมกับเขาแต่ผมจะเปิดข้อมูลหรือเปิดประเด็น ที่เป็นข้อเท็จจริงตรงไปตรงมา แล้วผมก็จะ อดศีล และผมก็จะภาวนาว่าอัลลอฮ์ทำให้แตงโมต้องรับความยุติธรรม ไม่เกี่ยวว่าเขานับถือศาสนาอะไรก็ตาม แต่ไม่เป็นธรรมกับเขาเขาต้องรับความยุติธรรมให้ได้ ถูกไหมครับ อ่ะก่อนที่ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องไอ้กระเทยแก่คนนั้นเพราะก่อนที่ผมจะเข้าเดือนอดศีลเนี่ย ขอฝากถึงกระเทยไอ้แก่หน่อย ที่ไลฟ์บ่อยๆที่ไลฟ์บ่อยๆเนี่ย ผมขอฝากถึงมันหน่อย ไอ้กระเทยแก่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วผมไม่รู้จักชื่อมันด้วยมีคนส่งลิงก์มาผมก็เข้าไปดูผมก็ขำแต่ มีคนส่งมาว่าเขาอ้างว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทแตงโมโทษนะมึง มึงเป็นเพื่อนสนิทแตงโมมึงจะไม่ไป ตีสนิทกับไอ้ตาเหลือก มึงจะไม่ไปตีสนิทกับไอ้ตาเหลือก ถูกไหม มึงจะไม่ไปตีสนิทกับไอ้ตาเหลือกแต่มึงไปตีสนิทกับไอ้ตาเหลือกแล้วมึงจะออกมาพูดจาอะไรที่แบบ อุบาทอุบาทแบบนี้นะ มันชื่ออะไรไม่รู้ เขาชื่ออะไรอ่ะไม่รู้ไอ้กระเทยแก่เฮเลนเหรอ ไม่รู้เฮเลนหรือใคร อะไรที่คาใจเฮเลนเนี่ย อะไรที่คาใจเนี่ย คุยตรงๆมานะคุยตรงๆมา ศีลอดใช่ศีลอดครับ ผมไม่ผมไม่ใส่ใจอวตารอยู่แล้วแต่ว่าผมขำ ภาษาอังกฤษยังไม่ถูกต้อง ไอ้ Japanese sushi มึงอะภาษาอังกฤษยังไม่ถูกต้องอีกไปเรียนมาใหม่ปะปะปะไอ้ Japanese sushi ไปไปจ้างคุณครูไปเรียนภาษาอังกฤษก่อน รู้ก่อนว่าภาษาอังกฤษเนี่ยต้องเขียนว่ายังไงนะ หรือจะไปสาไปถามไอ้แซนน่ะที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยไปถามเขาให้เขาหาคุณครูมาให้หน่อย คือ <laughs> จะใช้เขียนอะไรก็เขียนให้มันถูกต้องหน่อย เขียนให้คนที่อ่านอยู่เขารู้สึกอ่ะแต่อันนี้อ่านแล้วมันขำอ่ะ ไปมันแบบ เข้าไปเหมือนผมอะเขียนภาษาไทยบางครั้งแบบเขียนมั่วเพราะว่าใช้ซีรีพิมพ์เอาเพราะบางทีไม่ได้อยู่กับเพื่อนเพื่อนคนที่เป็นคนไทยอ่ะก็จะเขาก็พิมพ์ให้ไม่ได้ก็ผมก็จะใช้ ChatGPT หรือใช้ Siri มาพิมพ์แต่ผมก็อาจจะเขียนถูกเขียนผิดบ้าง ก็บางทีก็คนไทยเขาก็จะแบบ เฮเลนเฮเลนคืออ๋อไอ้กระเทยแก่ชื่อเฮเลนอ่ะ ไอ้กระเทยแก่เฮเลนเนี่ยฝากถึงมันด้วยนะว่า จะเข้าข้าง คนอื่น เข้าข้างไอแซนหรือจะให้ไอแซนมาไลฟ์ด้วยหรือจะให้ใครก็ตามมาไลฟ์ด้วยเนี่ย จะมาด่าพวกเราเนี่ย ช่วยเปิดหน้านั่งแบบเอาหนังหน้าตัวเองอะ มาไลฟ์ดีกว่า อย่าไปปิดกล้องมาไลฟ์เพราะมันมีคนส่งลิงก์มาว่าปิดกล้องไลฟ์ด่ากันอยู่ มันบอกมันเป็นเพื่อนสนิทแตงโมอายไหมเฮเลนอะมึงอายไหมที่เรียกตัวเองว่าเพื่อนสนิทแตงโมมึงอายเปล่า อายไม่เป็นนะผมสอนให้นะว่าคำว่าอายยังไงเนี่ย ที่บ้านมีกระจกไหม ผมว่าไม่น่าจะมีกระจกเพราะว่าถึงว่าแล้วทำไม หน้าไม่สวยเลยหรือว่าแต่งหน้าไม่เป็น ก็คือ อาจจะต้องมีน้ำบ้างนะมีน้ำใช่ไหม แต่ถ้าไม่มีน้ำ มีอีกวิธีหนึ่ง ทำเยี่ยวใส่ไว้บนมือแล้วก็ สอนหน้าตัวเองเข้าไปดูตรงนี้ ดูหนังหนังหน้าตัวเองก็จะได้รู้เลยว่า มึงสมควรเป็นเพื่อนแตงโมหรือไม่ ฝากแค่นี้แหละทุกคน ผมเปรียบเทียบได้แค่นี้แหละ ว่าที่บ้านไม่มีกระจกก็ไม่เป็นไร ไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไร เยี่ยวใส่เข้าไปปากและเอาหนังหน้า ส่งเข้าไปดูตรงเนี้ยส่งเข้าไปดูตรงเนี้ย ในเยี่ยวตัวเอง แล้วถามตัวเองว่ามึงอะสมควรเป็นเพื่อนแตงโมหรือไม่แค่นั้น ฝากถึงมันแค่นี้แหละครับ <laughs> โอเคนะวันนี้ผมเปิดประเด็นสำคัญให้แล้วแต่วันหน้า ผมดูว่าเขาจะออกมาให้ข้อมูล นักข่าวอาวุโสท่านนี้หรือไม่ ไม่งั้นผมจะเปิดคลิป ผมเปิดชื่อนามสกุล ผมเปิดเพจผมเปิดข้อมูลทั้งหมดเลยครับ ดีไหม ดีไหมครับโอเค <laughs> โอ้ยดูมาแล้วดูมาหมดแล้วครับดูมาสำนวนอ่ะ การโทรเข้าออกอะไรแบบเนี้ยผมดูมาแล้วดูมาตั้งนานแล้ว ผมดู ผมดูสำนวนการเบอร์โทรออกหรือใครโทรหาแตงโมอ่ะเมื่อ สามปีกว่าๆแล้วนะ มีคนส่งมีคนส่ง ส่งละเอียดมาให้แต่เมื่อสามปีที่สามปีแล้วนะไม่ใช่เร็วๆนี้นะ แต่ผมไม่เคยเปิดข้อมูลเพราะว่า ทุกคนเขาแฮปปี้ต่างคนต่างอยู่ไงแม่ก็รับเงิน แม่ก็ได้ลูกรัก ก็ทุกคนแฮปปี้ไง ก็ไม่รู้จะทำไงก็แค่นั้น